ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถ้ำนางแอ่นแล้วนะครับ ภายในถ้ำแห่งนี้มีโถงถ้ำขนาดใหญ่ มีหินงอกหินย้อย หินเหล่านี้เกิดจากการสะสมของแร่ธาตุ โดยเฉพาะแคลเซียมคาร์บอเนตที่ถูกน้ำพัดพาและค่อยๆตกตะกอน ก่อให้เกิดเป็นรูปร่างต่างๆที่น่าทึ่ง บ้างก็คล้ายม่านน้ำตก บ้างก็คล้ายเสาหินขนาดใหญ่ส่วนชื่อของถ้ำนางแอ่นนั้นมีตำนานเล่าขานต่อๆกันมาว่าเป็นเรื่องราวความรักของนางแอ่นกับท้าวท่านหนึ่งที่เกิดหลงรักกันทั้งสองมีความรักมั่นไม่ว่าชาติไหนก็จะขอรักคนรักของตนเพียงผู้เดียวเมื่อทั้งสองได้หมดอายุไขฝั่งท้าวฝ่ายชายก็ได้เนรมิตหินให้มีลักษณะคล้ายศิวลึงส่วนนางแอ่นได้เนรมิตหินที่มีลักษณะคล้ายโยนีและบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ณถ้ำแห่งนี้เอาไว้ให้ผู้คนได้มาดื่มมาใช้และขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
ตรงนี้เหมือนช้าง อู้ มีช่องเขา